อ๋อผมเอฟช่างโรงแรมครับผม
อ่าสวัสดีครับ
จิวครับช่างโรงแรมนะครับ
มันดูเรียบร้อยแล้วก็เข้ากับธรรมชาติได้ดีครับ
สีสวยครับเป็นธรรมชาติครับ
ครับ
โอเคครับสวยครับถูกใจครับ
อืม
แจ๋วเลยครับ
ก็ไม่ยากนะครับก็แทบจะไม่มีอะไรเลยก็คือกวาดถูนิดหน่อยก็โอเคแล้ว
กด อ่า
ติดมาได้เกือบ2 ปีก็โอเคนะครับยังไม่มีปัญหาเลย
ยังไม่มีครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ